สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่ครับของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ครับมาชมเลขเลยนะครับขออภัยด้วย นี่วันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์ สักครู่นะครับจดไปนะครับ39 49 59 69 79นะครับ39 49 59 69 79จดทันไหม3 4 5 6 7 8 9จดไปแค่นี้ก็ง่ายๆนะครับแล้วค่อยมาจับคู่กันเอานะถ้าเกิดกลัวไม่ทันนะครับหรือไม่ก็ดูใหม่นะครับประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี โชคดีเฮงๆออก 3 ทุ่มครึ่งนะลาว VIP นะครับเลขจากประเทศลาวนะ 3 ทุ่มครึ่งนะครับขอบพระคุณนะครับเฮงๆๆนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ